สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ท่าชมพู่สามนะครับณซือปาแด ก็คือที่นี่ชายแดนครับ วันนี้เรามาดูของกินที่ตลาดนัดชายแดนไทยมาเลครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งมาเลแล้วนะครับ
Kalau คนไทยจะpanggil ขนมจากหรอขนมจากนะขนมจากนะครับอ่าขนมจากก็มีครับ กล้วยปิ้งนะครับกล้วยปิ้งก็มีนะครับ โอ้ดูฮะน่ากินมากเลยนะครับดูฮะกล้วยปิ้งฮะ น่ากินมากเลยนะครับ ข้าวเหนียวไก่นะอ๋อ นี่นี่นี่อ๋อน้ำแจ่วนะ นี่ครับ เยอะเลยเหรออ่านี่นี่ครับ ข้าวเหนียวไก่นะครับ มาซื้อกินกันได้เลยนะครับตลาดนัดชายแดนนะครับ กะโปกะกุล่า อ๋อลาโซขนมจีนขนมจีนครับขนมจีนนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศด้านนอกดีกว่า อ๋อเขามีที่นั่งให้เราด้วยอ๋อมีคอนเสิร์ตด้วยครับดูฮะ นี่ฮะตลาดนัดชายแดนนะครับอ๋อฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งมาเลแล้วนะครับดูฮะ อ๋อเขามีที่นั่งให้เราด้วยนะครับ โอ้ กาเลกีกาเลกีกาเลกีโอ้โหดูครับสุดยอดมากเลยนะครับ โอ้ ตลาดนัดชายแดนสุไหงโกลกครับ โอ้ยาดีลูกโดนลูกโดนนะครับ กะยาโดทุกวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ตั้งแต่สี่โมงจนถึง
จนถึงไปโซ
อ๋อประมาณสองทุ่มนะประมาณสองทุ่มเนี่ยอ่าประมาณสองทุ่มกว่าอันนี้กะโปยบังงี้นี่
ขนมปังนึ่งไส้ทะลักค่ะ
โอ้ดูฮะทะลักเลยนะครับดูฮะไส้ทะลักเลยนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ มาเที่ยวมาชมมากินได้เลยนะครับ เราโมตะยุปเอาไปเอามาคนรู้จักครับอ๋อพ่อค้านี่โอ้สุดยอดเบลลอคิตอเบลลอคิตอนี่เนี่ย มีมีทุกอย่างเลยนะครับเครื่องดื่ม อ๋อนี่นี่ก็พวกไข่นกกระทานะ
นกกระทา
ไข่นกกระทาครับอันนี้nasi nasi gapo ni kak ni
Nasi ผัดกะเพรา
อ๋อผัดกะเพรา ผัดกะเพราคลุกกะปินะครับแล้วก็ข้าวต้มมัดโอ้ดูฮะข้าวต้มมัดบัสซ่าละเด้ดูฮะ นี่
สอดไส้
อ๋อ kedai gapo juga kat sini?
Kedai Wawa.
Kedai Wawa นะ Wawa นะตลาดนัดชายแดนสุไหงโกลกนะครับดูฮะน่ากินทุกอย่างเลยนะครับ โอ้ดูฮะน่ากินทุกอย่างเลยนะครับ อย่าpanggil kedai apa sini kak ni? Eh?
Strawberry.
Strawberry.
Ya.
อ๋อไหนไหนชื่อร้านตาดอกไม่เป็นไรเนาะอ๋ออ๋อนี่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 ครับนี่เมนูนี่เมนูนี่
Ya.
อ๋อเมนูครับเมนูนะครับ
Ni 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 menu di sini.
อ่าอ๋อนี่เมนูนี่อ๋อสรุปคือน่ากินทุกอย่างเลยเนาะน่ากินทุกอย่างเลยนะครับ
ด้วย
โอ้อร่อยด้วยนะ เอ๊ะ อ๋อหอนี่ยอปังเง ซัมบูซ่า ภาษาไทยเขาเรียกอะไร อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 ชื่อลืมชื่อ อ่าอ่าซาโมซ่าเออใช่ซาโมซ่านะครับ ซาโมซ่านะครับก็มีนะฮะโอ้ปอเปี๊ยะนะครับ ดูฮะขอดู อ่าคนเยอะใช้ได้นะครับเนาะคนเยอะ ข้าวหมกไก่นะครับข้าวหมกไก่ <laughs> ข้าวมัน ดูฮะโอ้ขนมจีนก็มีครับไก่ทอดนะครับ ขนมอะไรเนี่ย ขนมกระป๋องนี่ขนาดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนถามคนนี้แล้วกันนะขนาดขนมกระป๋องนี่ เอ๊ะ นี่นี่ซูโม่นี่ขนมกระป๋องนี่
Tak kena.
อ๋อตักหน้า
Kena halisa takoyaki.
อ๋อ อันนี้ทาโกยากิ
Ini malah.
กระป๋องนี่ มาล่าอ๋อมาล่านะอ๋อดูฮะน่ากินทุกทุกรายการเลยนะครับทุกเมนูเลยนะครับนะ อ๋อนี่โรตีครับโรตีเจอแล้วโรตี <laughs> อ่าตลาดนัดชายแดนกาเลโพยาหมูเนี่ยอ่านี่ครับโรตีกรอบเหรอโรตีอะไรนี่โรตีกรอบนะดูฮะ เดี๋ยวดู นี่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  โอ้พริ้วเลยนะครับพริ้วเลยนะครับ <laughs> เจอแล้วเจ้านี้เจอแล้วตามหามานานเจ้านี้ดู <laughs> หอยกระทะร้อน
ใช่จ้า
อ่าเจ้านี้นะครับ
นะคะ
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ขายในงานก็คือร้านอยู่
ซอยวาเลนไทน์
อ๋อซอยวาเลนไทน์นะครับ เหมาอ๋อวันนี้เขาเหมาเหรอ
ไม่ลูกค้าเขาถือว่ามีงานเขาจะเหมาค่ะ
อ๋อถ้ามีงานเขาจะเหมา
งานแต่งงานอะไรขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
อ๋อ เพราะว่าในโกลกมีเจ้าเดียวหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะเจ้าเดียวครับนี่เจ้าเดียวเลยนะครับ วันก่อนเราเราไปไลฟ์สดในถนนคนเดินวันนี้เรามาเจอที่ตลาดชายแดนนะครับ
ตลาดสปาแด
อ่าตลาดสปาแดสปาแดก็คือชายแดนนะครับ นี่ฮะ หอยกระทะร้อนนะครับหอยกระทะร้อน กับอะไรนี่จูนิ่งนะอ่าจูนิ่งจูนิ่งหอยหอยทอดนะครับ Gapo kak ni? อ๋อฮอทดอก เอ๊ะอ๋ออะไรอะไรบอกมา อะไรนะ
ฮอนดอกชีส
โอ้พูดพูดฝรั่งได้ด้วยนี่ ขายกระโปงนี่โอ้ดูฮะน่ากินทุกอย่างเลยกระโปงนี่กระโปงกะยะปังนี่
ไก่เกาหลีค่ะ
ไก่เกาหลีไก่เกาหลีนะครับตลาดนัดสปาแดสุไหงโกลกนะครับ ชายแดนไทยมาเลนะครับมาเที่ยวได้เลยนะครับ ดูฮะ โอ้น่ากินทุกอย่างทุกเมนูเลยนะครับ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บนะครับโอ้ก๋วยจั๊บก็มีนะครับ ตลาดนัดสปาแดสุไหงโกลกนะครับตลาดนัดชายแดนไทยมาเลนะครับ <laughs> ยำทะเลเหรอยำทะเลยำกับปนิกะ อ่ายำรวมมิตรยำทะเลนะครับยำมาม่านะครับดูฮะสารพัดยำครับ นี่นี่นี่สารพัดยำ อ๋อนี่ก็ปนี่ไข่นกกระทา เออ นี่ครับ
ปิ้ง
ไก่ปิ้งนะ ไก่ปิ้งนมสด <laughs> ไม่รู้แหละเขาเรียกอะไรแต่ว่ามันน่ากินมากเลยนะครับ นี่กับพวกนี่
Daging.
Daging เนื้อย่าง
เนื้อย่างเสือร้อง
โอ้เสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้นะครับสิงไม่ร้องนะเสือร้องไห้นะครับ
เสือไม่ร้องคนร้อง
<laughs> คนร้องเลยนะคนร้องใช่ไหมครับ อ๋อนี่กับพวกดุbunyi dup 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 นี่
อ่าจ้าจ้า
โอ้ โอ้โหดูครับ น่ากินมากเลยนะครับ
น่ากิน
แต่ละเมนูนะครับ
ไปมาไม่เคย
อ๋อนี่นี่นี่ดูตรงคิวนี่ตรงคิวนี่ โอ้คิวยาวเลยนะครับ อ่า Saifuddin Channel YouTube YouTube อ่าภาษาไทยนะภาษาไทย Saifuddin อ่า ร้านนี้ก็จะเป็นผลไม้ครับผลไม้เนาะอ่าผลไม้นะครับ โอ้โหหลากหลายชนิดเลยครับดูครับคิวยาวเลยนะครับคิวยาวเลย <laughs> อ่า
ยาวขายดีขายดีวันนี้
ขายดีขายดีวันนี้ขายดีนะครับคนเยอะด้วยนะวันนี้นะ คนเยอะนะครับ ตลาดนัดสปาเดสุไหงโกลกนะครับชายแดนไทยมาเลนะครับ
เชิญมาเที่ยวกันเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับเอาเอาเอาเชิญหน่อยเอาเชิญ
เชิญมาเที่ยวกันนะคะมีทุกอย่างเลยค่ะ
วันไหนวันไหน
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์
จ้า
เวลาครับเวลา
เวลาสองโมงใช่ไหมคะอ่าสองโมงขึ้นไป
สอง บ่ายสอง
ถึงสองทุ่ม
อ๋อบ่ายสองถึงสองทุ่มนะโอเคนะครับเชิญมาเที่ยวได้เลยนะครับ Saifuddin Channel ครับ
โอเคครับ
ครับนี่โรตีสายไหมอ๋อ โรตีสายไหมนะครับ แล้วก็มีไก่ทอดด้วยนะครับข้าวเหนียวไก่ทอดนะ ข้าวหมกก็มีนะครับเจ้านี้นะครับ วันนี้พามาดูของกินทั้งวันเลยนะครับ กุ้งทอดกุ้งทอดกะอย่าไปเงยกุ้งครับพ่อนี่กะ กุ้งทอดนะ อ่ากุ้งแม่น้ำ อุเดอุเดอุเดก็ถูได้กันแล้วเด้อนี่ อ๋อกุ้งแม่น้ำนะครับกุ้งกุ้งครับพ่อจะไปไง อันนี้นี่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 ดูตัวสดๆเลยดูตัวสดๆเลยนะครับ นี่โอ้สดๆอย่างนี้เลยนะครับ มาหากินกันได้เลยนะครับตลาดนัดชายแดนโกลกนะครับ โอ้สดๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ทอดแล้วทอดแล้ว ทอดแล้วครับ ทอดแล้วนะครับ อืมน่ากินมากเลยนะครับ กุ้งแม่น้ำนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับ Oh, lah kita kau tak kenal lah makan ni Jepun tu tengoknya ha. Oh, eh? Sarai.
Latok eh apa? Latok.
Latok, latok.
Latok, latok cuba boleh tu.
Oh. Sarai deh.
Saya
ภาษา อ่าภาษาไทยก็คือสาหร่ายนะครับอ๋อ
องุ่น
อ๋อ
Ah, takut lagi empat puluh sen lagi.
นี่ครับ โอ้ขายดีขายดีกะขายดีไหมวันนี้
ขายดี
ขายดีมากโอเคครับไม่นี่เลยโอ้โหตลาดนัดชายแดนสุไหงโกลกนะครับ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ดูฮะของกินเยอะแยะไปเลยนะครับแล้ว ด้านนี้ก็ซูชินะ ซูชิก็กับพวกไอ้ปังนี่ฮะสุดยอดละกันลูกอาหารญี่ปุ่นเสียฮะลู
Okey
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะถามแม่ค้าก็ไม่กล้านะครับเนาะดูขายดีนะ <laughs> จะถาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถามแม่ค้าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะครับ <laughs> แต่ว่าแม่ค้าใจดีดูครับยิ้มแล้วนะครับ เออ วันนี้คนเยอะนะคนเยอะคนเยอะมากเลยขายดีทุกร้านเลยวันนี้ อ๋อใช่วันนี้ฝนไม่ตกนะ โอ้ขายดีทุกร้านเลยนะครับวันนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ไปไปวันนี้ขายดีทุกร้านเลย อ๋อนี่โรตีครับพ่อนี่โรตี โรตีปาเย โรตีปาเยนะครับโรตีปาเยดูฮะ นี่คล้ายๆกับโรตีจานาแต่ว่าไม่ใช่โรตีจานาอันนี้กินกับแกงเนาะ
กินกับแกง
นี่แกงนะครับ
แกงไก่แกงถั่ว
ภาษาไทยจะpanggil roti apa ni? ก็โรตีปาเยนั่นเลยเนาะอ๋อมันเป็นชื่อของมันเนาะไม่มีคำแปล <laughs> เห็นไหมอ่าถ้าแปลตรงตัวโรตีก็คือขนมปังปาเยก็คือโอ่ง
แต่วันนี้โอ่งไม่มี
อ่าวันนี้โอ่งไม่มีนะครับอ่าก็เลยอ่าทอดกับกระทะเนาะ
ครับ
โอเคนะครับ ขายดีนะวันนี้คนเยอะนะ
ครับพอได้ครับ
อ่าคนเยอะวันนี้ อ๋อด้านนี้ก็จะเป็นนมครับนม
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนะครับตลาดนัด
มาอุดหนุนกันนะครับ
ตลาดนัด
ตลาดนัดซื้อปลาแด
ซื้อปลาแดก็คือชายแดน
ท่าชมพูยอกาแล
นะ อ่ากาเลยามูนะ
ยอ
โอเคนะครับ terima kasih
มาอุดหนุนด้วยนะครับ
โอเค
มาเที่ยวที่นี่สนุกดีมีเพลงสนุกสนานฟังได้นะครับ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมของกินก็เยอะมาก
ของกินเยอะของกินอร่อยกันหมดเลยครับที่นี่ครับ
เยอะมาก อร่อยทุกร้านเลยดูแล้วอร่อยทุกร้านเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม อ๋อสีนี้จอเละจอเละจอเละได้อ่าผลไม้ <laughs> ผลไม้ผลไม้นะครับ ดูฮะ โอ้ วับปะ
โฆษณาหน่อย
อ่านี่ไงนี่ไง อ่า เอฟ ซี ที่ดู Saifuddin Channel ก็มาเที่ยวได้เลยนะครับ
ไปแล้วนะโอเค
ตลาดนัดสปัดแดสุไหงโกลกนะครับ อ๋อนี่ว่าครับป่ะกลูบี้ ว่าครับป่ะนี่อ๋อลำไยอ๋อ <laughs> กลูบี้นี่โอ้ โอ้ อ่ะส้มตำก็มี ใช่ไหมส้มตำก็มีแหละอ่าส้มตำก็มีนะครับ เนี่ยฮะใครมาเที่ยวอยากจะกินส้มตำก็มาซุ้มนี้เลยนะครับ อ๋อนี่ฮะนี่ปงกับป่ะนี่ ปงกับป่ะอย่าปังเง ฮะ อ๋อเครปนี่อย่าปังเงนี่อ๋อดูฮะดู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 เออเราเราไม่เคยเห็น <laughs> ไม่เคยกิน <laughs> ดูฮะดูต้องถามเด็กๆนะอ่านแบบนี้เนาะ ดูฮะโอ้ ใช่ใช่ใช่แต่ว่านั่นแหละไม่เออ <laughs> ไม่ไม่เคยกินไง
เย็นลูกชิ้นลูกชิ้นระเบิด
ดูฮะ อันนี้ลูกชิ้นระเบิดอ๋อ นี่ครับน่ากินทุกอย่างทุกเมนูเลยนะครับเอ้hari ni orang ramai ni kak le.
Ah, ya aman kak.
Orang ramai ni hari ni. อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะครับ
ไส้กรอกลูกชิ้น
ไส้กรอกลูกชิ้น
แล้วก็อะไรอ่ะ
กล้วยนุ่งกระป๋องนุ่งเห็ดเหรอ
อันนี้เห็ด
อ๋อเห็ดอะไรบอก
ทอน
เห็ดกระป๋องนี่
เห็ดเข็มทอง
อ๋อนี่นี่นี่เห็ดทอดก็มีด้วยอันนี้
ฝรั่งเขย่า
มันฝรั่งนะ
กินเขย่า
อ๋ออันนี้ อ๋ออันนี้ต้องเขย่าก่อนเหมือนเหมือนเหมือนกินยาเหมือนกินยา
กินยา
กินยาก็ต้องเขย่า นะ โอ้มาเที่ยวได้เลยนะครับของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับตลาดนัดสุปาเดสุไหงโกลกนะครับ อ๋อไก่นุ่มไก่นุ่มอ้าวไก่นมสดไม่ใช่ไก่ไข่นะไก่นมอ่าไก่นมไก่นมสดนะครับไก่ย่างนมนะ อ่าดูว่าเขาจะขายของแต่เรามาสัมภาษณ์ดูจ้ะ ดูนะ เดินเมื่อยแล้วเดี๋ยวเรา เราซื้อขนมไข่กินดีกว่าเอ๊ะย่อย่อเอ๊ะอ่าขนมไข่ปกติก็อยาก ลิโมเต ก็เลย อ่าลิโมเตลิโมเตนะครับ Saifuddin Channel Saifuddin อ่า tapi ภาษาไทยล่ะ ติดตามกันเหรอ Boleh hati eh boleh hati dah boleh ติดตาม Terima kasih lah. โอ้ดูดูได้ของแถมด้วยดูล่ะ คือไปซื้อ ซื้อซื้ออย่างอื่น ซื้อซื้อเจ้านี้แต่เจ้านี้แถมดูนะ <laughs>